มอเตอร์ไซค์บินได้แบบทำขายเป็น Production Bike นะครับ คันแรกของโลกมาแล้ว นี่คือ XTURISMO เป็นมอเตอร์ไซค์บินได้ที่ราคาไม่แพงแค่ 21 ล้านบาทเท่านั้นเอง หลายคนอาจจะด่าผมในใจ 21 ล้านบ้านแกดิ <laughs> ราคาไม่แพงอ้าวคุณผู้ชมว่าแพงเหรอถ้าผมมีเงิน 21 ล้าน แทนที่ผมจะไปซื้อพวกซุปเปอร์คาร์เนี่ยได้รุ่นธรรมดาธรรมดาด้วยนะ 21 ล้านเนี่ยถ้าจะไปแบบรุ่นแบบ one off หรือว่ารุ่นแบบ <laughs> เต็ดๆเนี่ย ไม่ได้ครับนะฮะอันนั้นมันคันละ50 ล้าน100 ล้านขึ้นไปนี่ 21 ล้านแต่คุณได้มอเตอร์ไซค์แล้วเป็นมอเตอร์ไซค์บินได้ ซุปเปอร์คาร์ 21 ล้านวิ่งมาเจอรถติดนะฮะแถวอโศกจบครับจบแต่ถ้าเป็นผมผมสามารถบินข้ามอโศกได้เลยผมไม่ต้องสนใจคนข้างล่างเลยผมไปได้ทุกที่ที่ผมต้องการ <laughs> นี่คือมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อ XTURISMO นะครับต้องบอกว่า เขาเรียกลักษณะอย่างนี้ไม่ได้เรียกว่าโดรนเขาเรียกว่า hover bike มันคือรถมอเตอร์ไซค์ที่สามารถยกตัวขึ้นมาเองได้แต่ลักษณะมันเหมือนโดรนมากๆแล้วบางคนอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะ ไอลักษณะแบบนี้เนี่ยที่แบบคนขึ้นไปโดยสารได้เนี่ยโดยที่มีใบพัดบินเหมือนโดรนเนี่ยนะฮะมันเป็นลำแรกได้ยังไงมันมีมาตั้งนานแล้วใช่ครับที่ผ่านมามีเนี่ยเป็นแบบ DIY เป็นแบบคัสตอมขึ้นมาเองเป็นโครงการทดลองและยังไม่เคยมีใครทำขายเลยนะครับนี่คือลำแรกเลยที่ทำขายถ้าคุณมีเงินคุณสามารถไปติดต่อบริษัทนี้นะครับชื่อบริษัทเออร์วินใช่ไหมบริษัทเออร์วิน คุณไปติดต่อซื้อเลย XTURISMO 1 คันเขาขายในราคา 500,000 ปอนด์คิดเป็นเงินไทยประมาณ 21 ล้านบาท ผมว่า บริษัทนี้เข้าใจถึงมากเขาน่าจะพัฒนาและ develop มาดีมากๆแล้วเราไปดูวิธีการบินของเจ้า Hover Bike คันนี้นะครับมอเตอร์ไซค์บินได้คันแรกของโลกอันดับแรกผมคิดว่ามันจะบินต่ำๆเตี้ยๆแค่ลอยขึ้นมาจากพื้นนะฮะคือบินไม่สูงมากนะฮะแล้ววิ่งไปถ้าเจอรถติดรถจอดอยู่ข้างหน้าเอาง่ายๆรถเมล์เนี่ยสูง2เมตรกว่าเกือบ3เมตรนะฮะไอ้นี่คงข้ามไปไม่ได้ เห็นตอนทดลองบินครับดูครับ XTURISMO บินสูงครับขึ้นไปประมาณ4เมตรได้เพราะฉะนั้นลูดไปเลยระวังอย่างเดียวสะพานลอย <laughs> ไม่รู้มันขึ้นได้สูงกว่าสะพานลอยหรือเปล่าถ้าสูงกว่าสะพานลอยคุณต้องระวังอีกอย่างหนึ่งป้ายหาเสียงเอ้ยเขาเลือกตั้งเสร็จแล้วเขาเอาป้ายหาเสียงไปแล้วพวกป้ายโฆษณานะฮะกับสายไฟ <laughs> แล้วจะบินสูง คือมันสามารถรถติดๆเนี่ยคุณยกตัวขึ้นแล้วคุณบินข้ามทุกคนไปได้เลย แล้วคนที่ขับซุปเปอร์คาร์คันละ20-30 ล้านนะมันจะต้องเปิดซันรูฟแล้วมองขึ้นมาแล้วก็อ้าปาก นั่นมันอะไร What the hell is going on <laughs> โอ้โห สุดยอดนะฮะบินไปเลย สิ่งที่ผมชอบก็คือดูภาพตัวอย่างจากการบินของเจ้า XTURISMO ตัวนี้ก็คือ ลักษณะการเลี้ยวอ่ะ มันไม่เหมือนโดรนนะคุณผู้ชมเขาออกแบบดีมากอ่ะพูดถึงเรื่อง physical ตัว มอเตอร์ไซค์ก่อนมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นวัตถุบิน <laughs> ไม่อยากเรียกโดรนเลย เป็นวัตถุบินที่มี 6 ใบพัดเขาจะมีใบพัดใหญ่ๆมีโรเตอร์ใหญ่ๆอยู่ใต้ฐาน2ตัว2ตัวนั้นเหมือนทำหน้าที่ยกให้รถลอยขึ้นจากพื้นเพราะว่าน้ำหนักรวมทั้งคันนะครับรวม6โรเตอร์รวมแบตเตอรี่รวมเครื่องยนต์นะฮะประมาณ300กิโลกรัมแล้วแบก payload ได้ประมาณ100กิโลกรัมก็คือคน1คนขึ้นไปนั่ง ลักษณะการบังคับเหมือนมอเตอร์ไซค์เหมือนขี่เจ็ตสกีเพราะว่ามันจะมีเป็นฐานใหญ่ๆแล้วเราก็ขึ้นไปขี่แล้วมีแฮนด์เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ2ใบพัดใหญ่ทำหน้าที่ยกตัวลอยอีก4ใบพัดเล็กๆที่อยู่4มุมใช้ทำหน้าที่ในการปรับมุมการเคลื่อนที่การเลี้ยว ดูรัศมีการเลี้ยวของเขาครับมันเลี้ยวไม่เหมือนโดรนนะโดรนนี่คือเลี้ยวทั้ง4ใบพัดเลยมันเลี้ยวทั้งลำ ซึ่งคนขึ้นไปอยู่บนนั้นเหวอแน่นอนนะฮะแต่อันเนี้ยเลี้ยวเหมือนเจ็ตสกี คือเวลาเลี้ยวเนี่ยหัวไปก่อน แล้วตัวค่อยตามตูดค่อยตามแล้วตีวงออกไป smooth smooth นุ่มๆมันดูเป็นรถที่ขับได้จริงแล้วก็ดูไม่ค่อยอันตรายนะครับถึงแม้ว่ามันจะลอยสูงก็ตามมันดูเหมือนไปได้จริงๆแล้วดู ถ้าไม่งั้นนะบริษัทนี้เขาไม่กล้าทำออกมาขายหรอกเขาก็ต้องค้นคว้าและทดลองมาจนสุดยอดแล้วผมว่าทฤษฎีการขับเคลื่อนของเขาเนี่ยดูดีมากๆนะครับสามารถวิ่งได้เร็ว62 ไมล์ต่อชั่วโมงก็คือตีเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ประมาณ100กิโลเมตรแบกน้ำหนักได้100กิโลกรัม เอามาวิ่งแก๊ปนะแล้วก็แบบว่าใครด่วนๆไปสนามบินนะฮะ <laughs> บิดขึ้นไปเลยนะฮะตัวเครื่องยนต์ที่ใช้ในการ คือตัวนี้มันไม่เหมือนโดรนที่ต้องใส่ถ่านใส่แบตเตอรี่ เขาจะมีลักษณะคล้ายๆกับ Nissan e-Power คือมีเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับเป็นของ Kawasaki 228 แรงม้าทำหน้าที่ปั่นไฟลงไปในแบตเตอรี่แล้วใช้ไฟจากแบตเตอรี่ไปเลี้ยงใบพัดทั้ง 6 ตัวนะครับวิ่งได้ไกลแค่ไหนเดี๋ยวขอดูข้อมูลก่อนนะครับปริมาณเชื้อเพลิงทั้งหมดที่เติมเข้าไปในมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับจะทำให้มันสามารถบินอยู่ได้นาน 40 นาที ในกรณีนี้เนี่ยผมว่าดีอย่างหนึ่งคือมันเป็น e-power มันไม่ต้องไปจอดชาร์จนะฮะไม่ต้องไปแย่งแท่นชาร์จของรถ EV คันอื่น <laughs> เราบินไปเราเลี้ยวเข้าปั๊มเติมน้ำมันเติมน้ำมันเสร็จปุ๊บเราบินต่อได้นะฮะเด็กปั๊มน่าจะฉี่ราดกันเลยแหละบินออกไป <laughs> โอ้โหสุดยอดนะฮะแล้วอ่ะพูดมาถึงตอนนี้ ถ้าไม่ได้พูดว่าเรามีเงินหรือเราไม่มีเงินนะคุณผู้ชมว่า21ล้านอ่ะถูกหรือแพงผมว่าถูกนะผมว่าไม่แพงกับการที่เราสามารถบินข้ามทุกคนไปได้เนี่ยโอ้โหมัน VIP สุดๆมันสุดยอดแล้วนะฮะ ฝาก พี่คิมพรประภานะครับว่าถ้าจะ one off จริงๆพี่ต้องสั่งคันนี้มาบินโชว์ในประเทศไทยสักลำหนึ่ง
ล้ำหน้าโชว์